สวัสดีครับผมเองเตชินพาอินจอยวันนี้เราจะมาเล่นเกม Everyday นะครับ เดี๋ยววันนี้เราเริ่มกันเลย เอ่ม ผมจะบอกว่าผมเชิญยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งด้วยนะ ที่เขาก็เป็นทีมงานนะ ช่องผมด้วย ผมเชิญยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งมาที่เป็นเหมือนเป็นแบบเหมือนช่องผมอะ เขาเป็นแบบ เรียกเขาว่าอะไรนะ ไม่รู้จำไม่ได้แต่ที่รู้เขาเป็นทีมงานช่องผมนะ เดี๋ยวเรามาเลิกเล่นกันนะ ผมเชิญตากล้องผมมานะพี่ปวดเอง ครับ นั่นแหละ ผมจะใบให้นะ ผมเชิญช่อง M จุด
Yeah, I like to solve the puzzle. All right, go ahead. <laughs> Yep, yeah, I like to solve the puzzle. All right, go ahead. <laughs> Yep, yeah.
เออนะครับ โคตร เก๋
Yeah, I like to solve the puzzle. All right, go ahead. <laughs> Yep, yeah, I like to solve the puzzle. All right, go ahead.
โอเคเพื่อนโอเคโอเค
<laughs> Yep, yeah, I like to solve.
ผมเชิญตากล้องผมมานะครับ ชื่อพี่โปรดนะครับตากล้องผมเองชื่อพี่โปรดเป็นทีมงานผม ชื่อช่องชื่อว่า MR จุด มาโปรดเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะภาษาอังกฤษหมดเลยนะ มีเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย นะใครฟังไม่ทันก็ไม่ต้องแล้วไปแล้ว
Yeah, I like to solve the puzzle. <laughs> Yep, yeah, I like to solve the puzzle. All right, go ahead. <laughs> Yep, yeah, I like to solve the puzzle. All right, go ahead. <laughs> Yep, yeah, I like to solve the puzzle. All right, go ahead. <laughs> Yep, yeah, I like to solve the puzzle.
ต่อ นะครับ ฝากกดติดตามมันเยอะๆนะ แล้วก็หมดไปไหนเนี่ย หาตั้งนานแล้วไม่เจอเลย พักออกป๊อบอยู่ไหนล่ะ ใครก็ได้ช่วยหน่อย ช่วยด้วย ข้อไหนฟันเนี่ย ไปต่อไปต่อ โอเค ดูนะ ขอใส่ <coughs> เสียงผมอาจจะแปลกๆโอเคตะกิ้ว พูดแค่นี้แหละมั้ง โอเคไปกันเลย นะเบงนะต้องไปกันเลยอะไรวะเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้อะไรวะ อะไรเนี่ย
Quiero bailar, jugar, pintar, cantar. Tú puedes venir a mi casa. La idea es compartir, te vas a divertir. Si quieres venir a mi casa, quiero invitar a jugar a mi casa todas tus amigas y amigos. Quiero saltar, bailar y lo que tengo compartir contigo, contigo. Quieres cantar, te voy a enseñar. Tú puedes venir a mi casa.
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
Yo digo a mi mamá, que diga a tu mamá, que venga a mi casa. Tengo un amigo de la noche, si me das un biberón, no llora, no llora. Que mi muñeco la canción que todos vamos a cantar ahora.
คนอยู่ นั่นนะเห็นนั่นแหละตรงนั้นไหมนะตากล้องมือเอง นั่นนะไอ้อยู่ไหนนะเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยช่อง เนี่ย ฝากไปกดติดตามช่องเขาด้วยนะเนี่ยผมเชิญยูทูบเบอร์คนนี้มาแหละเนี่ย ผมเชิญยูทูบเบอร์คนนี้มานะครับ ชื่อช่อง MR จุด มาโปรดภาษาอังกฤษหมดเลยโอเคแต่ที่ ตากล้องจะมาเต้นอะไรกับผมไม่รู้ส่วนนี้แฟนตากล้องนะครับ แฟนตากล้องอยู่ไหน อันนี้ตากล้องนะครับ อันนี้แฟนตากล้อง อันนี้ตากล้องนะ เนี่ย อะไรเนี่ย โอเค โอเคครับเล่นกันต่อนะเมื่อกี้เป็นอะไรกันไม่รู้แหละแต่ละคน ดู ดู โอเคเล่นกันต่อผมอาจจะวิ่งเงียบๆนิดนึงนะ
ไปพูดคุยกับนายตำรวจตั้งแต่ระดับรองผบ.ตร.
เบนะ <coughs> อยากได้เสียงเหมือนเดิมไหมเนี่ยเสียงเหมือนเดิมแล้วโอเคตะกิ้ว
ระดับผู้ช่วยระดับผู้บัญชาการ
เสียงเหมือนเดิม
ระดับผู้บัญชาการ
สุดแล้วนะเนี่ยเสียงนี้เลย
นัดประชุมที่สำนักงานผู้
มั้งนะไม่รู้แต่ที่ไม่รู้น่าจะเสียงนี้แหละไม่รู้
บัญชาการ ปัญหาที่สามนั้น
ผมก็ไม่สบายนะ
ที่สั่งย้าย
ก็ลองคิดกันด้วยนะ
นายกบอกให้ตำรวจฟื้นก่อน แต่ว่าไม่ยาก น่าจะไปถูกกับปัญหาที่เกิดขึ้น สอง ให้เร่งแก้ปัญหาความขัดแย้ง
มาเข้าผมตามตากล้องไปตากล้อง
นี่เรื่องของการแก้ปัญหาความขัดแย้ง
อยู่ไหน ตากล้อง เอาตากล้องไปดูแล้วเอาล่าสุดตากล้องไปดูแล้วอ่ะ
นายตำรวจใด
ตากล้องไปอะไรของเขาเนี่ย
ถ้าไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่าย ไม่แบ่งข้างไม่ชักธงเชียร์คนละข้าง ก็ปล่อยให้คู่ขัดแย้งแก้ปัญหากันไป ระดับรองผบ.ตร
โอเค thank you
บัญชาการผู้บังคับการ
โดนเต็มเต็ม
ถ้าเข้า
นายคุณตรงนั้นอะตากล้องผมได้ละ
แล้วตั้งกล้องใส่กัน
ตากล้องเล่น
มันจะลามมันจะบานปลาย
เต้นสะใจอยู่เลยตากล้อง
ที่นายกสั่ง
ตากล้องช่วยด้วย ตากล้อง
นายกสั่งให้ผู้บังคับบัญชา
ตากล้อง ตากล้องเป็นไรไม่รู้ตากล้องช่วยผมหน่อย
ขวัญองค์กร
ดูดิตากล้องเต้นเยอะๆนะ
ตำรวจอย่าให้เสียขวัญ
พี่ผมเองตากล้องผมนะชื่อพี่มาปลด
อย่าท้อแท้ห่อเหี่ยว
ช่วยหน่อยเถอะพวกเนี้ย
องค์กรตำรวจต้องเดินหน้าต่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชน
ตากล้องผมยังไม่ช่วยเลย ตากล้อง
นี่คือสิ่งที่นายกสั่ง
ตากล้องขาแล้วล่ะตรงนั้นอะตากล้องขาแล้ว
จะปฏิบัติกันได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวดู
เบื่อจริงๆไม่เคยไปช่วยเลย
แต่สิ่งที่ ประชาชน คิดว่าสิ่งที่ต้องทำต้องแก้คือเรื่องเดิม
อะโดนกันหมดเลย
ปัญหาส่วย ปัญหาผลประโยชน์ในวงการตำรวจ ต้องหยุดวงจรให้ได้มากที่สุด
ส่วนนี้แฟนตากล้องนะครับ ไม่ใช่ดิผมพูดมาเยอะแล้วอันนี้
ใครทะเลาะกับใครใครแพ้
พี่ตากล้องผมเองนะเป็นพี่
เรื่องนั้นเนี่ย
ที่ช่วยช่องผมเหมือนกันนะ
แต่ปัญหาของส่วยปัญหาของผลประโยชน์
พี่ช่วยเป็นคนที่ช่วยช่องผมเหมือนกัน แล้วกับตากล้องผมครับ
ทำให้ความเดือดร้อน
ไปละไม่ไหวละ
อาภัพประชาชน
ไปละโคสปีดแล้วนะ
มันนำมาสู่ปัญหาทั้งหมดในวงการตำรวจ
มาดิโคลัน
ปัญหาการซื้อขายตำแหน่ง
โอ้ โหโห โอ้
มันเป็นต้นเหตุของปัญหาต่างๆมาจากผลประโยชน์นี่แหละ
อ้าวอ้า ตาด
ปัญหาการปล่อยปละละเลยสิ่งผิดกฎหมาย
ู
ให้ดำรงคงอยู่ได้ ก็มาจากเรื่องส่วยนี่แหละ
เอ่อ
ปัญหาที่สังคมตกอยู่กลางวงล้อมของปัญหา
อะไรวะเนี่ย
สารพัดสารพันก็มาจากส่วยนี่แหละ
โอเคเล่นต่อ
ตำรวจ ฉะนั้น
โอเคเล่นต่อ
ลูกค้าที่ชอบความดี
แต่ไม่อยากให้โบราณมากนะคะ
ถ้าคุณตายมาที่คุณถาวรได้
ไปต่อไปต่อ ถ้ามีคนมีชีวิตอยู่ตรงนั้นไปต่อ ใครก็ได้ช่วยด้วยตรงนั้นนะเห็นผมไหมนั่นน่ะ ใครก็ได้ ช่วยผมหน่อยผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงอ่ะ ใครก็ได้ ช่วยผมหน่อย
ที่ สน.ทุ่งมหา
ว่า
ของมินนี่
ช่วยผมหน่อยได้ ช่วยผมหน่อย ได้ทางนู้นน่ะช่วยผมหน่อย โอเคตะกิ้วไปต่อไปต่อ
ที่วันนี้เลยนะครับ
ผมเสียชีวิตอีกแล้ว จะบ้า
ต้องเข้ารับทราบข้
ใครเอาไปต่อครับช่วงพัก ตอนนี้ช่วงพักอยู่นะ เฟรดดี้เฟดแบร์หนังเฟรดดี้เฟดแบร์เนี่ยปิด ทางนี้ปิดประตูถ้าหุ่นยนต์มาทางนี้เราก็ปิดประตูนี้เพราะถ้าหุ่นยนต์มาทางนี้เราก็ปิดประตู เฟรดดี้เฟดแบร์ แล้วตัวนี้มันจะปิดอะไรอ่ะ โอเคเราปิดแค่สองช่องนี่แหละ ผมจะปิดให้แน่นหนาแล้วซ่อนตัวให้แน่นหนาที่สุด
สาราคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวโทรศัพท์ไปสอบถามนะครับว่าบิ๊กโจ๊กจะมาไหมปรากฏบิ๊กโจ๊กบอกว่าจะเข้ามาประชุมแหละแต่ว่าประมาณสักบ่าย 3 โมงครึ่งนะและช่วงเช้าเนี่ยติดประชุมที่อื่นตามคำสั่งนะครับแต่มีรายงานครับบอกว่าในส่วนของตัวทางฝั่งบิ๊กโจ๊กเองนะครับเช้าวันนี้มีข้อมูลว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดสตูลครับคุณผู้ชมครับ
เหมือนเกม Final Freddy เลยทุกคนเห็นไหม ถ้าเป็นกล้องก็ดูตรงนี้ อีวิเดนเนี่ย ทางนี้เราก็ปิดตรงนี้ถ้ามันมาทางนู้นเราก็ปิดตรงนู้นชี้เนี่ยโอเคเล่นต่อ ผมว่าผมจะเต้นนะเต้นดีกว่า ผมเต้นเยอะเยอะ ผมเต้นเยอะเยอะอ่ะ โอเค thank you เล่นต่อ ผมจะเต้นเยอะๆ
ตอนนี้เท่าที่ตรวจพบนะครับก็มีการ เห็นชัดเจนเลยว่าเกี่ยวข้องกับ ก็มีการทำบุญนะครับแล้วก็มีการให้บุคคลในครอบครัวเป็นรายเดือนนะครับแล้วก็มีการให้กับเจ้าที่ตำรวจนะครับเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อปราบปราม ตอนนี้ยึดแล้วครับยึดแล้วเพราะว่าเรามีพยานหลักฐานแล้วแหละในเรื่องของหลักฐานการโอนจากวัดนะครับมีการ ยืนยันได้ว่า มีอำนาจนะครับในการ
ค่ะนี่ผมเต้นอยู่อะ
รับสวยมานะครับ
เต้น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  เต้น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 ต่ออ่ะ เต้นเต้นเต้น
นะครับแต่กำลัง
เต้นต่ออ่ะ อ่ะเต้นเต้นเต้น อ่ะ อ่ะเต้นต่ออ่ะ อ่ะเต้นต่ออ่ะ อ่ะเต้นต่ออ่ะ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 เต้นย้อยย้อยปะตูอ่ะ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 อยากเห็นไฟเป็นยิบยับยิบยับยิบยับผมจะเต้นให้มันจิบกับจิบกับผมจะจำมันรับประกันลิบยับก็ถ้ามันมาแล้วเราก็ดีสิครับ ไปแล้ว อย่าเห็นไฟ
ประกันน้ำมัน ประกันน้ำมันนอ
อยากเห็นไฟเป็นยิบยับกว่าในการคลิปครับ อยากเห็นไฟเป็นยิบยับ ถ้ามันมาแล้วก็ไปสิครับรออะไรไปแล้วเว้ย
ออกเบ็ดมันเบิดแล้วมันเบิดเดือน
โอเค จบพอดี โอเค รอดชีวิต โอเค thank you ไปละไปละโอเค อยากเห็นไฟเป็นยิบยับจากมันอะไรเป็นยิบครับ อยากเห็นไฟเป็นยิบยับ โอ้อยากเห็นไฟ อยากเห็นไฟมันยิบยับ เอ๊ะ จะให้ทำมันเป็นคลิปครับครับเคสครับเคส จะให้มันการตัดต่อเป็นเรื่องง่ายอะ จะให้ทำมันเป็นเรื่องง่าย เพราะเราก็ไปกันต่อถ้า อยากใช้มันก็รักก็ไล่กันก่อน ถ้าเราไม่อยากตายเราก็ต้องไปกันต่อถ้าเราลีลา ถ้ามันมาแล้วก็ไปสิครับ รออะไร
ที่เป็นมันซื้อศูนย์
เอออยากให้ผมร้องเพลงอะไรก็ร้องนะผมอันนี้ผมคิดเอง เอาอะไร โอเคฮะเดี๋ยว ฮะ
เดี๋ยวมาแล้วบอก
ผมใส่เสียงคนคุยกันด้วยนะ ผมใส่เสียงนะ ไปแล้ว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 บายบายบายบาโบบาลาบาบี้บาบาลาบาโบแล้วเราจะเล่นอีกกี่นาทีเนี่ย คิดว่าจะคงจบแค่นี้อะมั้งนะ หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ผมคนเดิมโอเค thank you ไม่มีคนมาช่วย ใครก็ได้ช่วยหน่อย โอเคเอาเสียงออกแล้ว โอเค thank you ใครช่วยด้วย นะ ลีลาลีลาอยู่ดี เนี่ย ผมลีลาอยู่ดี อ่ะลีลาถ้ามันมาแล้วก็มา ก็ไปดีครับรออะไรอ่ะอันหนีไม่ชันอ่ะอันเนี้ยไม่ชันอ่ะ หนีไม่ชินอ่ะหนีไม่ชินอ่ะหนีไม่ชินอ่ะ ก็อยู่ไม่รอดอ่ะก็อยู่ไม่รอด ทำไงยัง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 ไงก็อยู่ไม่รอด อ่ะ ไม่รอดถ้าเราหนีไม่ชินเนี่ยแต่ไอเกมเนี้ยมันต้องหนีให้ชินนะ พูดตอนเนี้ยผมชินสุดแล้วเนี่ยวิ่งไปด้วยกระโดดไปด้วยเนี่ยบอก คือ เกมหนักเกมหนัก งงมาหมดแล้ว โอเคเอาต่อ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  อยากตอกอยากตอก แค่นี้แหละบายบาย ผมจะร้องเพลงก่อนไปนะ1 2 3ลีลาอยู่ดีดี ลีลาอยู่อย่าเห็นเอ๊ะโอเคเอาใหม่ เห็นอย่าเห็นไฟเป็นจิ๊บจ๊อก เห็นไฟเป็นจิ๊บจ๊อก ตอนนี้เราก็ลีลาแบบคลิปคัด เคปคัด เวลาเราตัดต่อก็ยุ่งยากยุ่งยากถ้าเขาไม่อยากมาตัดต่อก็ให้เขาตัดต่อไปถ้าอยากจ้างก็อยากจ้างก็จ้างได้ ถ้าเขาไปอยู่เราก็ทำเองก็ได้ แต่ว่าเราขี้เกียจทำไงเราก็ไม่ทำเราต้องทำใจตัวอะไรวะเนี่ยโอเค อยากเห็นไฟไประยิบระยับเอ๊ะถ้ามันมาแล้วก็หนีสิครับรออะไร ทีนี้หนีไม่ชินหนีไม่ชินหนีไม่ชินโอเคบาย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแม้ผมจะไม่พาเป็นจอย โอเคบาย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 .